มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับผมกลับมาแล้วครับพี่น้องครับกิตติสิงหาปัตย์ครับหลังจากที่ ให้หมอแพร่เพิ่นรักษาการนะครับ ช่วงนี้หลังจากเบิดหนาฮ้อนเข้าหนาฝน ก็จะเริ่มมีเรื่องเล่าต่างๆที่มากับหนาฝนนะครับตุ้มโฮมก็ที่มีหลากหลายเรื่องเล่าครับเมื่อนี้อยู่ช่อง3นี่ผมเจอพี่น้องสดๆนะครับช่อง3ก็เริ่มมีฟ้าฮ้องฝนที่ตกพี่น้องเบิ่งอยู่ทั้งบ้านเบิ่งอยู่จังหวัดใดทั้งใด ถ้ามีฝนมีลมพายุฤดูร้อนที่พัดเสียหายอย่างกระแจ้งเข้ามาทั้งเพจตุ้มโฮมนะครับที่ได้ซอยกันเบิงนะครับเมื่อนี้ ตุ้มโฮมเฮามีเรื่องสิมาแจ้ง กรุงเทพเพิ่นประกาศนะครับพี่น้องตอนนี้ผู้ใดสิเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ต้องเอาไปลงทะเบียนนะครับพี่น้อง ตอนนี้กฎหมายข้อบังคับนี่ออกประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วแต่ว่าสิมีผลกับพูดละครับมกราปีหน้าแต่ว่าเป็นเรื่องที่ต้องเตรียมตัวนะครับ แล้วกาตุ้ยตุ้มโฮมสิพาไปเบิงการปลูกเห็ดฟางเห็ดเฟืองบ้านเฮานี่แหละครับแต่ว่าเป็นแบบกองเตี้ยครับพี่น้องใส่พื้นที่หน่อยแล้วก็ใส่เวลาบ่ดนขายได้แล้วครับแล้วก็มีเรื่องเล่าของ ต่างๆอีกมากมายนะครับติดตามในตุ้มโฮมมื้อนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเฮาไปเริ่มแรกนะครับกทม. เพิ่นก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งครับก็แมนกับเรื่องนี้บ่แม่นเรื่องที่ว่าเฮ็ดเฉพาะกทม.นะครับเมืองใหญ่ๆในประเทศที่เจริญแล้วทั่วไปเขาก็มีข้อบัญญัติของเมืองแบบนี้แหละครับ เพราะว่าบ่อยากให้มันมีสัตว์จรจัดหรือว่าสัตว์เล่ร่อนเพราะฉะนั้นก็ต้องมีกฎระเบียบไปเบิ่งครับว่า เพิ่นกำหนดให้ผู้ที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์เฮ็ดจังไดเนี่ยครับ กรุงเทพมหานครนะครับเพิ่นก็เตรียมบังคับใช้ ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ พุทธศักราช 2567 ครับพี่น้องครับ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วครับ สิมีผลบังคับใช้วันที่ 10 มกราคม 2569 ครับ ข้อบัญญัตินี้ มีรายละเอียดจังไดก็คือกำหนดให้เจ้าของหมากับแมว ต้องนำสัตว์ของเจ้าของครับไปจดทะเบียนภายใน120 มื้อ หลังจากเกิด นะ120 วันหลังเกิดหรือภายใน 30 วัน หลังจากที่นำเขามาเลี้ยงในพื้นที่กรุงเทพครับ พร้อมกับกำหนดจำนวนสัตว์เลี้ยงนำด้วยครับตามขนาดของพื้นที่เช่น ถ้าพี่น้องอยู่คอนโดหรือห้องเช่า บ่เกิน 80 ตารางเมตรเลี้ยงได้เพียงแค่ตัวเดียวครับ ส่วนบ้านขนาดเกิน100 ตารางวา เลี้ยงได้สูงสุด 6 โตครับ ในขณะเดียวกันก็ออกกฎควบคุมการนำสัตว์ออกนอกสถานที่ครับ ต้องมีสายจูงด้วยครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่เหมาะสม ห้ามปล่อยให้รบกวนผู้อื่น พร้อมกับกำหนดพิเศษครับสำหรับสุนัขสายพันธุ์ที่อันตรายทั้งหลายเช่น หมาพันธุ์พิทบูล ร็อตไวเลอร์ อันนี้ต้องสวมครอบปากนะครับ แล้วก็มีควบคุมสายจูงอย่างใกล้ชิด กทม.เพิ่นห้ามเลี้ยงหรือว่าปล่อยสัตว์ในที่สาธารณะโดยเด็ดขาด เว้นแต่ในกรณีจำเป็นเช่นพาไปรักษาโรค หรือเข้าไปร่วมกิจกรรมที่ได้รับอนุญาต เช่นการประกวดสัตว์หรือยังแบบนี้แหละครับ หากฝ่าฝืนนะครับมีโทษตามกฎหมายนะครับ เจ้าของสัตว์เลี้ยงสามารถนำสัตว์ไปรับบริการฝังไมโครชิป ฉีดวัคซีน และก็ทำหมันฟรีครับ ที่คลินิกสัตวแพทย์ของกทม.ทั้ง 8 แห่งทั่วกรุงเทพครับพี่น้องคนเบิงเด้อครับเด้อ8 แห่งนี้อยู่หม่องใดเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ มีเวลาอีก 120 วันพี่น้องครับนะครับ มกราปีหน้าด้วยล่ะจังสิมีผลบังคับใช้นะครับเด้อแต่ว่า ต่อไปนี้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเฮ็ดเล่นบ่ได้แล้วครับบ่แม่นสิเอามาเลี้ยงแล้วก็ปล่อยหรือว่าเอาไป ในที่สาธารณะเพ่นพ่านไปกัดคน อันนี้บ่ได้ ประเทศที่เจริญแล้วเขาก็เฮ็ดแบบนี้เบิดแล้วครับพี่น้องเพราะนั้นปฏิบัติตามข้อบัญญัติของกทม.เพิ่นเด้อครับเด้อ อ้าวเฮาลงไปเกาะสมุยครับ สุราษฎร์ธานีเพิ่น สิมีงานใหญ่นะครับสมุยไบค์วีคนะครับ จัดเป็นครั้งที่ 13 แล้วครับหวังว่าสิกระตุ้นเศรษฐกิจของสมุยเพิ่นแหละครับ สิมีเงินสะพัด บ่ต่ำกว่า500 ล้านบาทนะครับ ผู้ใดเป็นสาย biker ครับ หรือว่าชื่นชอบในการขับขี่รถ chopper คันใหญ่ๆต้องบ่พลาดงานนี้ครับสมุยเขาจัดไงนะครับสมุยไบค์วีคครั้งที่ 13 คุณจิรพัฒน์ชูจันทร์ปลัดอำเภอเกาะสมุย และก็ร้อยตำรวจโทษดร.พงศักดิ์ตัวแทนชาว biker บนเกาะสมุยรวมทั้งททท.สำนักงานเกาะสมุยเพิ่น ร่วมกันแถลงข่าวเตรียมความพร้อมจัดงานไปเมื่อวันก่อนนี่นะครับ ตัวแทน biker เกาะสมุยเพิ่นบอกว่า ปีนี้จัดงานนี่ใหญ่กว่าปีที่ผ่านมา แต่ละปีก็ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวทั่วประเทศเป็นอย่างดีครับรวมทั้งเพื่อนบ้านมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียกลับมาร่วมงานกันอย่างล้นหลามเลยครับโอ้น่าสนใจนะครับ ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่2ถึง3พฤษภาคมนะครับเป็นการร่วมตัวกันพบปะกันของชาว biker จำนวนมากนะครับ กลุ่มนักท่องเที่ยวก็สิมาชมสถานที่ท่องเที่ยวของชุมชนเป็นการโชว์ศักยภาพของสมุย ปีนี้คาดว่าจะมีมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ประมาณกว่า 5,000 คันครับไปชุมนุมกันอยู่งานนี้นะครับ เพราะฉะนั้น โรงแรม ทุกโรงแรมในโซนหาดเฉวงใกล้สถานที่จัดงานกระจองเต็มกันเกือบ เอามีหลายรสชาตินะครับ จากสมุยเฮา บ้านนอกคอกนาไปเบิงพี่น้อง เพิ่นจับแมงกอกนะครับ แมงกอกหรือว่าแมงมาลี่นะครับ ออกมาขาย อันนี้มันเกิดปีนึงเทื่อเดียวนะครับ ราคาก็เลยแพง เป็นพันเกือบพันครับ กลางคืนนี่บางคนก็บ่เคยมักอากาศที่ฮ้อนอบอ้าวช่วงนี้ครับ แต่ว่าชาวบ้าน ไทบ้านป่าหวายอยู่ตำบลใหญ่ เพิ่นบอกว่านี่เป็นช่วง หาแมงกอกตอนกลางคืนเอาไปขายกิโลกรัมละ 800 ถึง 1,000 บาทนะครับ ชาวบ้านก็เอาไปเฮ็ดเมนูขึ้นชื่อแล้วครับ ที่ชื่อว่า แมงมาลีทอดกรอบครับนะครับ นายสมบัติคำจันทร์อายุ 45 ปีครับไทบ้านป่าหวายเป็นบอกว่าฤดูกาลแมงกอกสิเริ่มขึ้นในช่วงเทศกาลหลังเทศกาลสงกรานต์มา มีหลายเลยครับ หลังจากที่ฝนตกหนัก แล้วก็ตามด้วยแดดมันแห้งในช่วงมือต่อมา เป็นสัญญาณธรรมชาติครับปลุกแมงกอก หรือว่าแมงมาลี่เนี่ยให้ออกมาหาคู โดยสิเบิดฤดูกาลในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม แมงกอกหรือว่าแมงมาลี่เนี่ยสิออกมาอยู่ในไฮอ้อยนะครับ โดยเฉพาะแปลงอ้อยที่ตัดแล้ว หรือว่าอ้อยที่เพิ่งปลูกใหม่ พอถึงช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มนี่แหละครับ โตผู้สิออกบินมาหาตัวเมีย ตัวเมียก็สิออกตามมาทีหลังครับ โอ้มันคือหลายนะครับ โอ้ รสชาติมันสิออกมันๆครับหนานี้นะครับ โดยเฉพาะแมงกอกตัวเมีย ตัวแม่ครับที่มีไข่ ทอดแล้วกรุบกรอบกรุบกรอบครับ เพิ่มความอร่อยนะครับ เป็นของหายากนะครับ 1 ปีจับได้ช่วงนี้ช่วงเดียวนะครับ วิธีการจับไทบ้านเพิ่นก็ดีใส่ไฟฉายคาดหัวนี่แหละครับ ค่อยๆย่างออกไปมันมืดๆส่องหา ย่ามแสงไฟสาดเข้าไป ไปเจอแมงกอก มาเล่นไฟ พวกไทบ้านนักล่าเนี่ยเพิ่นก็เข้าไปใส่มือตะปบ เอาฝ่ามือครอบไว้ครับ หยิบใส่ภาชนะที่เพิ่นเตรียมไปนั่นแหละครับ โอ้ มัน ก็เป็นกิจกรรมที่ได้ทั้งรายได้ได้ทั้งความสนุกแล้วครับ นี่แหละครับเป็นกิจกรรมชีวิตบ้านๆหลายคนถ้าเป็นคนเด็กน้อยบ้านนอกแบบผมเนี่ย ในสมัยเป็นเด็กน้อย อยู่บ้านนอกก็ต้องผ่านเรื่องพวกนี้มาครับ แต่ว่าเฮาใหญ่ขึ้นมามาทำงานมาเรียนหนังสือในกรุงเทพเรื่องพวกนี้มันก็หายไปนะครับตุ้มโฮมก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่ง อีกเทื่อนึงนะครับ ช่วงนี้เฮาพักกันครับ ช่วงหน้าตุ้ยตุ้มโฮมสิพาไป หนึ่งไปรู้จักกับหนึ่งในวิธีทำมาหากิน การปลูกเห็ดฟาง การปลูกเห็ดฟางเนี่ยก็บ่เป็นเรื่องที่มันแปลกใหม่หรือวิเศษ แต่ว่าก็มีคนเฮ็ดเป็นอาชีพ แต่ว่าตุ้ยตุ้มโฮมสิพาไปเบิ่งการปลูกแบบกองเตี้ยครับ ใส่พื้นที่น้อยแล้วก็ใส่เวลาสั้นก็ขายได้ ก่อนที่ไปพบกับช่วงหน้านะครับพี่น้อง ตอนนี้มีคลิปสนุกสนุกจากช่อง วุ่นวายสตอรี่นะครับ ไปเบิ่งครับพี่น้อง
เอายาย เจ้าคือบ่ใส่เขียง
กูใส่มีดอยู่ดีๆมาเนี่ยกูมาใส่เขียง บ้านพ่อมันบ่พาใส่เขียง นั่น มันบ่ได้
สถานีบริการน้ำมันพีที
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
มาจิคลีน
5:42นะครับ พบกับช่วงที่ 2 ของตุ้มโฮมสดๆกันมือนี้นะครับ ช่วงนี้ตุ้ยตุ้มโฮมสิพาไปเบิ่งการปลูก เห็ดเฟืองหรือเห็ดฟางนี่แหละครับ แต่ว่าเป็นวิธีที่ว่ากองเตี้ย ใส่พื้นที่หน่อยใส่เวลาสั้น ก็เป็นวิธีการหารายได้แบบง่ายๆครับ เห็ดเฟืองมันปลูกง่ายบ่คือเห็ดอย่างอื่น ไปเบิ่งครับว่าเพิ่นปลูกกันแบบใดวิธีแบบใดถ้าพี่น้อง อาจจะอยากไปเฮ็ดคือเพิ่นได้รายได้ระยะสั้นๆครับ
พี่น้องครับเห็ดเฟี้ยงหรือว่าเห็ดฟางเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจที่คนไทยหูจักกันดีด้วยรสชาติหวานกรอบกลิ่นหอมเฉพาะโตและเป็นวัตถุดิบสำคัญในเมนูอาหารหลากหลายการปลูกเห็ดฟางแบบกองเตี้ยจึงได้รับความนิยมหลายขึ้นเพราะเฮ็ดได้ง่ายใส่วัสดุน้อยและบ่ต้องใส่พื้นที่หลายครับ
น้องมิ้นเคยเฮ็ดทั้งโรงเรือนทั้งกองเตี้ยมา ถ้าเกิดข้อดีของกองเตี้ยนี่ก็คือ ได้เงินเร็วปลูก9 มื้อได้ แต่ว่าโรงเรือนต้องใช้ระยะเวลาในการหมักฆ่าเชื้ออบหลายอย่างหลายขั้นตอน ข้อดีมันก็คือได้เงินเร็ว แต่ว่าข้อเสียก็คือต้องเปลี่ยนหม้องไปเรื่อยๆค่ะ
ขั้นตอนเริ่มต้นมีเพียงฟางข้าวแห้งน้ำสะอาดได้หัวเสือเห็ดฟางคุณภาพดีฟางข้าวสิถูกแช่น้ำให้อิ่มโตแล้วนำมากองเลี่ยงสลับกันกับเสือเห็ดในลักษณะกองเตี้ยๆความสูงประมาณ 50-70 เซนติเมตรจากนั้นคลุมด้วยพลาสติกหรือสแลนเพื่อรักษาความชื้นครับ
เบิดหน้าหนาวเฮาลงนาแล้วเฮาก็ปลูกได้เลยเพราะว่าเฮามีเฟียงอยู่แล้วเฮาก็เอาวัตถุดิบที่เฮามีอะมาปลูกได้เลย มันก็บ่ได้ใช้ต้นทุนหลายเกินไปจ้ะอย่างแปลงหนึ่งมันก็บ่ถึงพันถ้าเกิด น้องมิ้นนับอีหลีก็ลงทุนประมาณแปลงละ500 บาท ค่ะ แล้วอุปกรณ์ที่เฮามีเนี่ย เฮาก็สามารถใช้ต่อได้ เช่นถุงยาง เช่นไม้โครง เฮาก็ใช้ต่อๆไปเรื่อยเรื่อยได้ เฮาลงทุนแค่ครั้งเดียว ครั้งต่อไปเฮาก็บ่ต้องลงทุนทุกอย่างค่ะ
ช่วงเวลาเพียง 7-10 มื้อแรก เห็ดเริ่มแทงยอดโผล่ขึ้น เกษตรกรสิคอยหดน้ำมื้อละ 2 เทื่อ และควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ในช่วง 30 ถึง 38 องศาเซลเซียส เพื่อให้เห็ดเติบโตได้อย่างรวดเร็วครับ
อันนี้กว้าง 1 เมตร ยาว 8 เมตรค่ะ
8 เมตร
เก็บเลยเต็มที่ก็บ่ต่ำกว่า 2,000 อยู่ค่ะ งานหนึ่งหนูเฮ็ดได้ 30 แปลงค่ะ แปลงละ 2,000 ก็ 60,000 เพราะว่า 1 ไร่มี 4 งาน หนูมีเฮ็ด 1 งานได้ 60,000 ก็คูณ 4
200,000 กว่าบาท
จ้ะ
ป๊าด
แม่น
ภายในเวลาบ่ถึงเดือนครับ กองเฟียงธรรมดากลับกลายเป็นกองทองคำที่สร้างรายได้เสริม หรือแม้แต่รายได้หลักให้กับครอบครัวได้อย่างบ่น่าเชื่อ เห็ดฟางสดๆจากฟาร์มสิถูกส่งขายตามตลาดสด ร้านอาหาร หรือแม้แต่กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์เห็ด ซึ่งมีความต้องการสูงอย่างต่อเนื่อง ตุ้ย ตุ้มโฮม รายงานจากจังหวัดขอนแก่น
ครับ เห็ดฟางน้อยๆ ผมได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าเฮามีหลังหน้าเนี่ยมันฟางข้าวที่เฮาเหลือจากแล้วเนี่ยมันกองก็นั่นแหละ เฮาเฮ็ดเป็นกองเฟือง พอลงมาซุ่มมันนี่ครับ มันก็เป็นตามสภาพของธรรมชาติ แต่ว่าถ้าเฮ็ดแบบเพิ่นก็คือต้องเฮ็ดไปซื้อเชื้อเห็ดมา แล้วปลูกแบบนี้ พี่น้องบ่ต้องเฮ็ดไปขายแบบเพิ่นก็ได้ครับ ลองเบิ่งเด้อครับ ปลูกกินเองครับ เขาเรียกว่าปลูกเห็ดฟางกินเองนะครับ เฮ็ดน้อยๆ เอาเชื้อเห็ดฟางวางเข้าไป บ่กี่มื้อมันออกมาครับ เวลาเฮาเห็นเห็ดฟางออกมาเนี่ยมันชื่นใจครับ เพราะว่ามันเป็นฝีมือเฮาเอง ไปลองเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ จากเห็ดฟางเฮาไปสงขลานะครับ มีขนมโบราณอย่างหนึ่งอยู่หั่นครับ เรียกว่าขนมค้างคาว อันนี้ผมบ่เคยกินครับ ขนมค้างคาว ไปเบิ่งครับว่าเป็นแบบใดขนมโบราณหม่องนี้นะครับ มันจังคงอยู่ได้ป่านนี้นะครับ นี่แหละครับ คุณเลขาแซ่เอี้ยวครับ เพิ่น 60 ปีแล้วเนี่ยครับ และก็คุณป้าของเพิ่นครับ เป็นไทยสงขลานำกันนี่ละ มาตั้งโต๊ะเปิดร้านขายขนมค้างคาว ปั้นขนมมาจากบ้าน แล้วก็เอามาทอดขายกันสดๆ ฮ้อนๆ ครับ มีลูกค้ามาอุดหนุนอยู่บ่ขาดสาย เอ๊ะ ขนมค้างคาวนี่ผมเบิ่งรูป เอ๊ะ ผมว่า อ๋อมันนั่นนะครับพี่น้อง มันเป็นสามเหลี่ยมครับคล้ายๆปีกค้างคาวเพิ่นก็เลยชื่อว่าขนมปีกค้างคาวนะครับ คุณเลขาเพิ่นบอกว่าตอนนี้ขนมโบราณจังขนมค้างคาวเนี่ยมันขายได้เรื่อยๆครับ ถึงแม้ว่าคนรุ่นใหม่นี่อาจจะบ่รู้จักแต่ว่าก็มีลูกค้าประจำ ขายอยู่2หม่องนะครับ ผู้ใดไปสงขลา ที่แรกตลาดนัดหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสงขลา ขายเฉพาะวันศุกร์ หม่องหนึ่งคือตลาดรถไฟวันอาทิตย์นะครับ ขนมค้างคาวนี่ที่มีใส่กุ้งเป็นไส้เข้มใส่เดียวเท่านั้นนะครับเป็นสูตรโบราณดั้งเดิมสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นนะครับแต่ก่อนคุณแม่เพิ่นเฮ็ดตอนนี้ก็ปลดเกษียณไปเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดต่อจากคุณแม่ของเพิ่นนะครับเป็นรุ่นที่2แล้วครับ ใครสนใจที่ชิมขนมค้างคาวของว่างโบราณแวะไปอุดหนุนเพิ่นได้นะครับโทรจองล่วงหน้าก็ได้ครับพี่น้องครับ หรือแวะ โทรแล้วก็แวะไปรับนะครับ อันนี้ก็เป็นของที่ว่าต่อไปนี่ถ้าไปสงขลาเดี๋ยวก็ต้องไปลอง เพ <laughs> ราะว่าผมไม่เคยกินยอมรับแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าไส้กุ้งไส้เค็ม แสดงว่ามันต้องอร่อยมันต้องแซ่บนะครับ ทั้งเมืองสงขลามีแค่2ร้านเท่านั้นนะครับเป็นขนมโบราณนี่แสดงว่ามันใกล้เบิร์ดอีหลีครับเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณเพิ่นที่ซอยอนุรักษ์ไว้นะครับเด้อ เฮาไปเรื่องของ เฮาเบรกกันครับช่วงหน้ายังมีเรื่องดีๆที่ผมจะชวนพี่น้องไปเที่ยวร่วมทั้ง สวนสัตว์ขอนแก่นเพิ่นเปิด ให้เข้าไปชมฟรีในช่วงวันแรงงานแห่งชาติครับ
มาเด้อมาตุ้มโฮม
อีกบ่กี่มื้อกะสิเข้าช่วงวันแรงงานแห่งชาตินะครับ1 พฤษภาคมก็มีหลายหม่องนะครับเพิ่นจัดกิจกรรมให้พี่น้อง ผู้ใช้แรงงานได้ไปร่วมนะครับทั้งงานระดับใหญ่ๆประเทศอยู่กรุงเทพเพิ่นก็จัดอยู่ทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าสถานที่ต่างๆเพิ่นก็เปิดให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานได้ไปใช้บริการนะครับอย่างเช่นสวนสัตว์ขอนแก่นเพิ่นก็เปิดฟรีเลยครับ ทุกเพศทุกวัยนะครับไปเบิ่งว่าสวนสัตว์ขอนแก่นมีอย่างแน่ครับน่าสนใจเพราะว่าสวนสัตว์ขอนแก่นเป็นสวนสัตว์เปิดนะครับเป็นสวนสัตว์ขนาดใหญ่นะครับ1 พฤษภาคมเพิ่นก็เลยจัดกิจกรรมพิเศษแทนคำขอบคุณ แรงงานไทยทุกกลุ่มทุกอาชีพเปิดให้บริการสวนน้ำฟรีสำหรับทุกคนครับบ่จำกัดเพศอายุนะครับเป็นการส่งต่อความสุขคืนกำไรให้กับสังคม นักท่องเที่ยวก็เข้าไปสนุกสนานกับสวนน้ำขนาดใหญ่ มีเครื่องเล่นสไลเดอร์สระน้ำวน พื้นที่เล่นน้ำสำหรับเด็กเล็กเด็กน้อย และก็โซนพักผ่อนสำหรับครอบครัว มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน สวนน้ำเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงแลงนะครับ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวกับสามารถเพลิดเพลินชมความน่ารักของบรรดาสัตว์ป่านานาชนิด ไปเบิ่งความแสนรู้ของแมวน้ำขบวนพาเหรดหนูยักษ์คาปิบาร่า มีนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบ แล้วก็ร่วมกิจกรรมป้อนอาหารสัตว์หายาก เช่น นกแก้วซันคอนัว สิงโตขาว สิงโตนะครับ มีทุ่งแสนกวาง แล้วก็ยีราฟเป็นต้นนะครับ ผู้ใดที่ไปเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นก็ร่วมกิจกรรมสนุกสนานแบบนี้ได้นะครับ เพิ่นเปิด 8 โมงถึง 4 โมงครึ่งครับพี่น้อง 8 โมงถึง 4 โมงครึ่งเด้อแต่ว่าสวนน้ำเพิ่นเปิด 10 โมงถึง 6 โมงแลงนะครับ ติดตามข้อมูลได้ทาง Facebook ของสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ จากขอนแก่นไปเมืองเลยครับ เมืองเลยงานใหญ่อันหนึง พอเมืองเลยพี่น้องหูนะครับ ว่าเป็นเมืองที่ปลูกฝ้ายนะครับ มีดอกงานดอกฝ้ายบานนะครับ เมืองเลย เพลงของคุณจินตลาเพิ่นดังไปทั่วไป อันนั้นผ่านไปแล้วกำลังสิมีงานอีกงานหนึ่งครับ อันนี้เรียกว่างานผ้าฝ้ายเมืองเลย 2025 พี่น้องครับ นะครับ เตรียมพบกับงานของเพิ่นที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 2 พฤษภา ถึง 11 พฤษภาคมนะครับ เป็นงานส่วนพี่น้องไปเปิดประสบการณ์ การอนุรักษ์และก็สืบสานเสน่ห์ของผ้าไทย นะครับ มีมนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรมท้องถิ่น มีภูมิปัญญาของชาวบ้านสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนนะครับ ไฮไลท์มีอย่างแน่นะครับ มีนิทรรศการผ้าฝ้ายผ้าไทยสุดวิจิตรนะครับ หาชมได้ยากครับ การแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าไทยร่วมสมัยจากดีไซเนอร์ท้องถิ่นนะครับ มีตลาดนัดโอท็อปรวมผลิตภัณฑ์คุณภาพจากหลากหลายชุมชนนะครับ กิจกรรมสาธิตการทอผ้าย้อมผ้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ผ้าฝ้ายนี่ บ่แม่นธรรมดานะครับ เป็นงานที่ว่า ผ้าฝ้ายอยู่ประเทศใดอยู่เมืองใดทั่วโลกนี่เพิ่นก็จะมีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของเจ้าของ เพราะว่าในโลกที่กำลังหมุนไปสู่ภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบเก่าผ้าฝ้ายเป็นหนึ่งในนั้นครับเพราะว่าเป็นของบ่สังเคราะห์ มาจากต้นฝ้ายดอกฝ้ายเอามาผ่านกระบวนการต่างๆ แม้กระทั่งสีย้อมก็มาจากธรรมชาติ การกระบวนการทอด้วยมือของชาวบ้าน เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องอุดหนุน ผลิตภัณฑ์ที่เฮ็ดจากฝ้ายก็ถือว่าได้อุดหนุนตั้งแต่ ต้นน้ำจนกระทั่งถึงปลายน้ำ เมืองเลยเพิ่นขึ้นชื่อเรื่องผ้าฝ้าย ไปหันบ่ผิดหวังแน่นอนเด้อครับเด้ออ้าวเราจากเลยเข้าไปเบตงเลยครับ ลงไปใต้เลยเบตงกำลังสิมีงานที่ชื่อว่าเบตง The City of Art ครับ เนรมิตใจกลางเมืองเบตงให้กลายเป็นแกลเลอรี่กลางแจ้งสุดสร้างสรรค์ ต้อนรับนักท่องเที่ยว และก็นักวิ่งครับจากทั่วโลกนะครับ ในงานที่ชื่อว่า Amazing Jungle Thailand by UTMB 2025 นะครับ นี่แหละครับ เป็นงานที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 4 พฤษภาคมนี้นะครับ อยู่ลานวัฒนธรรมเทศบาลเมืองเบตง จังหวัดยะลาครับพี่น้องครับ นะครับเอาละครับมื้อนี้ทั้งหมดนี้ก็คือตุ้มโฮม ประจำมื้อนี้ครับและก็ช่วงท้ายรายการ เฮากับบ่พลาดนะครับพี่น้องรอคอยอยู่มื้อนี้ที่เป็นคลิปของผู้ใดส่งมาจากอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับพี่น้องเป็นของคุณตาดำรงชัยว่านอายุ70 ปีแล้วครับเพิ่นร่วมสนุกมา
มาโซเลมาล้อมวงคุยกัน หมู่เฮาชาวอีสาน ขอเชิญชวนพี่น้องทั่วไทย ทั้งภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้ มาเด้อมาตุ้มโฮม มาโซเลมาล้อมวงคุยกัน หมู่เฮาชาวอีสาน ขอเชิญชวนพี่น้องทั่วไทย ทั้งภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้ มาเด้อมาตุ้มโฮม
โอ้ขอบพระคุณคุณตาดำรงนะครับเนื้อเพลงอันนี้ผมก็คิดอยู่ครับว่าเอ๊ะสิเฮ็ดจังไดเพราะว่าเนื้อมันบอกว่าหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮมเพราะฉะนั้นพี่น้องเพิ่นอยู่ภาคอื่นเพิ่นก็เลยรู้สึกเอ๊ะมันถึงมาแต่พี่น้องอีสานมาตุ้มมาโฮมเพราะฉะนั้นคุณตาดำรงเพิ่นแต่งเพลงให้ผมแทนผมเรียบร้อยแล้วครับว่าหมู่เฮาชาวอีสานขอเชิญพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้และทุกภาคมาตุ้มโฮมกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคุณตาอยู่ถ่าอยู่บ้านบ่โดนครับได้เสื้อตุ้มโฮมแบบผมเนี่ยครับไปใส่อวดพี่น้องแถวแถวบ้านนะครับ มื้อนี้เบิดเวลาครับพี่น้อง เบิงบ่ท่านกับเบิงย้อนหลังถ้าพี่น้องเบิงทางโซเชียลมีเดียต่างๆมีหยังส่งเข้ามาบอกนะครับมีเรื่องดีๆอยากให้ตุ้มโฮมไปถ่ายถ้ำไปเอามาออกให้พี่น้องทั่วประเทศได้เบิงก็เขียนเข้ามาบอกนะครับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเฮามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสานมาโซเลมาล้อมวงคุยกันรักบ้านเกิดฮือพลัดถิ่นนาฮักกันหมู่เฮาชาวอีสานมาตีละ